สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมฮะทินเข้าบัณฑิต แม่รถขุด SANY ฮะ ไปไหนก็เจอจริงๆ นี่คือโฉมแรกนะครับในรุ่นที่สิบที่เข้ามาจัดจำหน่ายในเมืองไทย ประกอบที่เมืองจีนนะครับท่านผู้ชมนี่คือเทคโนโลยีระดับโลกเหมือนกัน ถึงแม้เป็นแบรนด์จีนครับแต่ว่าชื่อชั้นเชิงของเขา ตอนนี้เทียบเท่ากับรถตลาดไปเรียบร้อยนะครับ ราคาดีงามครับตั้งแต่เริ่มต้นเลย เรียกได้ว่าสามล้านกลางๆนี้ประหยัด เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ตอนนี้ก็มีทางเลือกใหม่เข้ามานั่นก็คือรหัสสองร้อยสี่นะครับสองล้านเก้าไม่ถึงสามล้านซะแล้ว เอาเขาคงจะเป็นเจ้าพ่อแล้วครับท่านผู้ชมเป็นเจ้าพ่อรถขุด ที่ทำการตลาดออกมาในราคาที่บอกว่าว้าวเลยแหละ สามล้านกลางๆไม่ถึงสองล้านก็มีนะฮะตัวเลือกค่อนข้างเยอะครับ ทำงานแล้วครับรับค่าจ้างค่าเหนื่อยเท่ากันกับรถขุดที่มีราคาเต็มเลทเต็มตัวฮะสี่ล้านไปปลายสี่ล้านกลางๆ เทียบเท่ากันได้ครับ ตอนนี้ไปไหนก็ไม่อายแล้วฮะพูดกันได้เต็มปากครับนี่คือรถขุดตลาดเหมือนกันครับ หัวใจยังเป็นเครื่องยนต์ของมิตซูบิชินะฮะทั้งตัวเก่าตัวใหม่ครับยังมั่นใจอยู่ในอ่าในรหัส ซี เอ็ม ห้าสิบ ครับ common rail เทอร์โบสี่สูบ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดแรงม้า แต่ว่าแตกต่างกันที่ปั๊มฮะ ตัวท็อปนั้นใช้เป็นปั๊ม เค เจ็ด วี ครับส่วนตัวประหยัดนะฮะสองร้อยสี่ใช้เป็นปั๊ม เค สาม วี นี่คงจะเป็นข้อมูลหลักๆคร่าวๆนะครับเอามาฝากกันสำหรับตัวเลือก ใครที่เป็นเถ้าแก่ครับกำลังมองหารถขุดอยู่ ตอนนี้มีหลากหลายค่ายเหลือเกินในเมืองไทยครับตัดสินใจไม่ถูกจะเล่นเป็นค่ายไหนดี บางคนก็กำลังมองหาเป็นรถขุด มือสองพิมพ์นิยมนะฮะ บางคนก็บอกว่าราคามันไม่หนีกันกับรถใหม่เลย ในแง่ของการลงทุนครับ อะไรที่มันถูกและคุ้มค่าครับ ก็จะตัดสินใจแบบนั้นนะฮะส่วนบางคนครับ ก็มองที่ การปล่อยต่อ มีกำไรฮะซื้อมาแพงครับขายก็ต้องแพงกว่าเป็นปกติ นี่ สองร้อยหกสิบนะครับคันนี้โมดิฟายกันมา เปลี่ยนเครื่องครับ แรงดี แหม่คันอื่นเขาปีนบ่อ เกียร์เดียวครับอันนี้ซัดไปสองละ <laughs> เอา มาต่อกันครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ผมเกริ่นนำในเรื่องของ ข้อมูลการตัดสินใจในการซื้อรถขุดสักคันนะฮะ ตอนนี้ก็มีปัจจัยเข้ามาเสริมนะครับในเรื่องของการ พี เอ็ม การรับประกันหลังการขายการ service แบบนี้นะครับ หลายค่ายครับแข่งขันกันดุเดือดเหลือเกิน SANY ครับเป็นเจ้าแรกเลยที่ให้ พี เอ็ม มาถึงหมื่นชั่วโมงครับ ตอนนี้ก็ลด พี เอ็ม ลงฮะ แต่ว่าไปปรับราคารถลงอีกครั้งหนึ่งนะ ถึงแม้ พี เอ็ม ไม่เยอะเหมือนเดิมครับ แต่ว่าราคาครับเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น ดอกเบี้ยก็ไม่แพงฮะนี่คือจุดแข็งของเขา กับการบริการที่รุกเร็ว พาไปดูมาหลายค่ายหลายคันแล้วนะครับสำหรับรถขุด ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของยุโรป ฝั่งของอเมริกาครับ แล้วก็ในฝั่งของเอเชียบ้านเรา ก็แยกเป็นญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะครับ แล้วก็จีน รถใหม่ไม่ต้องซ่อมครับ นี่คือจุดประสงค์เขา ส่วนรถเก่าครับ เอามาทำทุนต่อ ปีนบ่อชันๆนะผู้ชม มา ร็อกสองสี่ มีคันที่ เป็นไฮไลท์นะครับ เปลี่ยนหัวใจมาใหม่ เครื่องสองหกครับ แรง แรงเต็มพลัง นั่นแหละครับตัวแรงแห่งทีม เสี่ยพจน์นะฮะ ช.ร่วมเจริญจากอำเภอชำนิ อืมลากเสียงนี่คือสไตล์ร็อกเลย วู้